มาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มากินตำข้าวปุ้นกุ้งสดนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่งามๆครับพี่น้องสดๆครับกุ้งมาพี่น้อง สดจัดๆครับ
<laughs> เจ๊
อืม
เจน่า
เด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้ครับตำกุ้งสดครับพี่น้องโอ้ยไหลลื่นๆๆลงพี่น้อง อ่ะมาจ้ะ
ตำข้าวปุ้นกุ้งสด
เต็มถาดหม้อกอกพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับมีตัวแดนแป๊บนึงหอดสุขุสุขคนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ๋ยจุผักจ้ะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มากินตำข้าวปุ้นกุ้งสดนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่งามๆครับพี่น้องสดๆครับกุ้ง มามาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำไปเนาะพี่น้องเอ้ยทางพุ่นครับหา
ต้องเขาเฮาเด้
พาข้าวพาปลากินนำกันครับมีก้องข้าว
อาม่าสิจำให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่น
เอา เอาจำเพิ่นนะ มามาพี่น้องมามื้อนี้ครับพากับบักทั่วเฮานี่ละ บักไอ้ผักเกษตรบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องบักแตงบักแข้งบักอือบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ มา แซ่บๆเหมือนกันครับโอ้ตัวใหญ่แท้
กุ้งให้เพิ่นตัวใหญ่ๆ อ๋อนี่แหละ เพิ่นได้กินนำคือเฮา
นะจัดไป มาพี่น้องบ้านนี่
เฮา
อู้ยตอนกุ้งไหมพี่น้องเอ้ย
เฮากินหยังเพิ่นก็ต้องได้กินนำพี่น้อง
เดี๋ยว เฮ้ย เหมือนเดิมครับพี่น้อง เกหน้าเฮียแดงเหมือนเดิมครับกุ้งสดๆครับตลาดน้องแค้นละเอียดมาพี่น้อง
เอาเลย
อื้อหือ ขอบคุณครับเนี่ย
ข้าวปุ้นบ่ได้ตำเด้อพี่น้องยั่วๆเอาแต่ว่าหั้น เส้นมันน้อยมันมุ่น
นี่ละ อื้อหือ รสจัดๆครับ
แซ่บ โดนโดนจั่งได้กิน เลาว่าบ่เห็นมาเทื่อ
เว้ย
<laughs> เจ๊
อืม
เจน่า โอ๊ยไปแต่ละเที่ยนี่นะ ฉันเว้าหยังให้แหน่
ผักหลายพี่น้องฮะ
บ่กินกะหล่ำ เอาเลย
มาพี่น้องมา
มาเด้อเอื้อยฝน
<coughs>
เติบแพ้แบน สิมาอั่น ใส่เบ็ดอีกติ แล้วโทรมาพี่น้อง รับบ่ทันได้เด้อเอื้อย
ฝรั่งมาดำนารับจ้างบ่ฮะ
<laughs> ดำนาผู้รุ่นน่ะ
อา
ให้เลามาดำนาก็ดีเดะให้เลาดำ <laughs> เลาก็สิเฮ็ดอยู่แหละแต่หว่านข้าวเลายังหว่าน
อืม หว่านข้าวมันหว่านง่ายติดำนานี่ติ
ดำนาก็สิเฮ็ดได้คือกันล่ะ แซ่บบ่จ้า
ฮ้วย ส่วนนี้ปากวันได้ครับ
แม่ <laughs> เลาเขิน
ต้องสัมผัสด้วยตนเองพี่น้อง
<laughs> เลายิ้มมุมปาก
อืม ข้าแต่ปอกเป็นผักกะเทศ อืม
<laughs> เมียเว้าหวานแน่
อืม
<laughs> บ่เคยได้ยิน
อืม
เป็นใด
ยองเหรอ ไปโอเด้อ
เพิ่นมาเล่นนำเอื้อยหมู่เจ้าคือแสดงคือแท้พะนะ ไอ้อั่น ไอ้อั่นผู้เฒ่าลงดอย เลาชื่อว่าหยังบุ เลาว่าอั่น
มาแล้ว
นิทานก้อมนี่ มีความจริง ความจริงจักเปอร์เซ็นต์
อืม
ลองรู้ไหมยายหยอด ได้เบิ่งไปน้อพี่น้อง คอมเมนต์มาแหน่เด้อจ้ะ นิทานก้อม ช่องอีสานบ้านดงน้อย ได้บ่ทันเบิ่งไปเบิ่งแหน่เด้อจ้ะ รู้แม่ยายหยอดว่า
มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อพ่อเอ็ดแม่นั่น
ขอบคุณของฝากจ้ะ ฝากมาแม่น้องไผ่
มีครับน้องใหม่เด้อพี่น้อง
กุ้งของแม่น้องไผ่
อืม ปุ่งแม่น้องไผ
อันนี้กุ้งเจน่าเด้อพี่น้อง กุ้งแม่น้องไผ่บ่ทันได้ออกคลิป แล้วเดี๋ยวมาออกอยู่ เอ้า คือเป็นอ่อนแต่แรกบ่เข้าปากคนนะฮะ บ่กินก็ปิดไว้ในกล่องข้าวเรา
อืมมันน่ากินกับเขาอืม
เขาสิเอาหนี มันหายาก บ้าแต่ไก่ตีอยู่ ลืมตอบเลาตั่ว เรื่องจริงจักเปอร์เซ็นต์ เรื่อง เรื่องจริงแต่กี้เลามักไก่ตี เดี๋ยวนี้มักบ่
<coughs> มักแต่ผู้นั่งเคียงข้างกัน
ฟังความเมียพี่น้อง แต่กี้เลา โอ๊ย จนสิได้ปะกันญ้อนไก่ตี
อืม
บัดนี้ บ่ว่าเจ้าสิเลี้ยงไก่รึสิเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
อืม
เอาเทิงสอง <laughs> แต่ว่าเลาก็ลดลดลงไปแหน่พี่น้อง
อืมสองตัว
บ่ ญ้อนแต่กี้บ่มีผู้เอาลูกช่วยเนาะ สิกินข้าวก็บ่ได้กินแหมพี่น้อง ลูกน้อยน้อยอยู่อะ ไปเฮ็ดตั้งแต่น้ำไก่อยู่หั้น แต่ได้พอคาวหมู่ก็อุ้มไก่มา จ่มให้ผู้อุ้มมาพร้อมพู้นล่ะ หนีทันก็ทันซั้นตั่ว เห็นอกเห็นใจกันพี่น้องอยู่นำกัน อย่าสิไปหาตีนยันกันลงเถียงนอกเถียงนา เมียก็อย่าจ่มคักหลาย
ติดติดเอาอีหลีเด้อเด้อ อืม
แต่ว่าเฮ็ดพอจ่มก็จั่งจ่มน่ะ
อืม <coughs> ผู้เว้าเว้าไป
เว้า เว้าดู๋กับจ่มนี่มันมีเส้นบางบางกั้นอยู่เดะพี่น้อง บางทีเราก็อาจสิเว้า เว้าดู๋จักหน่อย
คือตัวนี้ล่ะครับ
เพิ่นก็สิว่า <laughs> เมียเจ้าจ่มเก่ง เว้าเที่ยหนึ่งบ่ฟังก็ต้องเว้าอีก บอกอีก เพิ่นว่าจ่มมันบ่สุภาพ เขาเอิ้นพูดบ่อยบ่อย พูดซ้ำซ้ำ ให้มันจำได้
เว้าลงไปบ่คร้านเว้า กินอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
ข้าวปุ้นก็บ่ได้ตำ บ่เป็นเส้น
อา <coughs> บังหนุกันมา ข้าวปุ้นอุ่นบ่มันเลยมุน
ย้านมันเสียท้องเนาะ
ท้องเสีย อืม
<laughs> ซื้อมาแล้วเอาใส่ตู้เย็นไว้บัดนี้ก็เลยเอามาอุ่นแหม พี่น้องสิว่าเทิงเกาหัวเทิงกิน บ่ได้เอานิ้วนี้เกาเด้อพี่น้อง
อืม
อืม
ครับ
อันนี้ในนิทานกล่อมนั่นคือการแสดงพี่น้องว่าเฮ็ดแนวกินบ่แซ่บนั่นชีวิตจริงนี่โอ๊ยพอจะให้กิน
อืม <coughs> ให้ที่นี่คือว่าโอ้ย
เทิงกินเทิงไห้ <laughs> แซ่บหลายออนซอนสะออน
อืม มื้อนี้มื้อหยังเนาะ <chuckles> หางศีลฟาดว่ะอืมเว้าอยู่เว้ยเนาะ
สะอื้นทบๆอยู่ให้แนวกินแซ่บ
อืมมื้อนี้มื้อของลาวปล่อยไป ถือว่าแซ่บครับพี่น้องเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยครับลองเบิ่งเด้อครับแฟนคลับสมองสุบอนครับพี่น้องมื้อนี้กินตำข้าวปุ้นกุ้งสดลองเบิ่ง
คันแม่นได้กุ้งสดเจ๊นานี่แฮ่งสิคักเด้อพี่น้อง
แม่นเฮียแดง
ผู้ใดอยู่ไกลไกล
ช่วยอุดหนุนเรานำแหน่
อยู่ไกลไกลแหม แล่นมาเอาอยู่พี้คือว่าคักว่าแหน่แท้บ่าวปุ้ยว่าสดได้สดดีแท้บัดนี้
พวกปวดจิมาท่านดูดออกจากถาดไปพี่น้องเอ้ยเออผู้ใดไปซื้อถามมึงบอกว่าบ่าวปุ้ยบอกมาบอกซื้อว่าซั่นสิลดให้พิเศษเลยพี่น้องเอ้ยจากสามร้อยเป็นสี่ร้อยครับพี่น้อง
เอามันบ่เอิ้นลดเพิ่ม
บอก เด้อเอาลืมข้าว
ข้อยบ่ไปดอกสิว่า
อืม
เว้าเล่นพี่น้อง
อืม
เพิ่นมาซื้อแล้วเลารอดให้หมดล่ะ
แม่นลูกชายก็มีแต่ผู้หล่อๆลูกสาวก็มีแต่ผู้งาม
อืม
สุดยอด
อ้าวเหลืออยู่ตั่วนี้
อืมจงให้ข้าเว้าดู
อันนี้จ่งไว้ถ้ากินสุดท้าย
จงหยังกินโลด
แต่สิกินอยู่มันบ่อยู่ช้อนจั่งใดดอก
ข้าวตะบอกดูเลยครับ
เขาก็เว้าหยอกกันไปจั่งซั้นล่ะ บ่หยอกผัวเจ้าของสิไปหยอกไผ หยอกผู้อื่นให้หยอกบ่คัน
อืม
ผัวบ่ค่อยหยอกก็หยอกผัวเอา
บัวหยอกแห้งจนน้ำฟูกมาจากขา
<laughs>
อืมจักมือหยังมือทางซีนฟาดพี่น้องอืมวันวันพระ
<laughs> มันท่าติ
วันพระ
ติ
วันพระคือวันพระคือน้ำปลาแดกผู้พี่น้อง <laughs> ย่านอยู่ เอาโอ้ยอืมแต่ซื้อมากินอยู่ปลาแดกพวกนี่อืมโอ้ยมันอีหยังเนาะเอา
<laughs> พี่น้อง <laughs>
ถาดเข้าไปพ่อถาด เอาละพี่น้องสิสมัครก่อนกุ้งสิแล่นออกจากคูดังเอาจังได๋ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามติดชมกับบ่าวปุ้ยจุผักจุผักครับพี่น้องเอามื้อนี้ครับลาเรื่องจังน้อยครับได้ปลาแดกดีครับพี่น้องมื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> บ่าวปุ้ยจุผักครับผมพาพี่พี่น้องครับกินข้าวยามเว้นยามคืนครับพี่น้องมื้อนี้เอาเปิด
ลืมกินบักถั่ว
โอ้สมัครพี่น้องเปิดความได้เห็นน้ำนั่นครับบ่เปิดว่าพอซะเลยเพิ่นว่าเอาขอขอบคุณขอบคุณอีกรอบนึงครับพี่น้องเจแดง <coughs> เฮียแดงเจหน้าครับพี่น้องเราสิให้อาหารทะเลมาครับขอขอบคุณขอบคุณอีกรอบนึงเด้อครับพร้อมทีมงานสู้ขู่สู้คนครับพี่น้องมื้อนี้ไปทั้งไกลทั้งไกลครับแวะซื้อแล้วบอกว่าบ่าวปุ้ยบอกมาซื้อว่าซั่นอาหารปลาหมึกอาหารทะเลครับพี่น้องหลายอันสายอย่างครับพี่น้องว่าบอกบ่าวปุ้ยบอกมาซื้อว่าซั่นเพิ่นลดให้สามร้อยเป็นสี่ร้อยเด้อพี่น้องเด้ออ่ะเอาไปซื้อรถน้ำเพิ่นเพิ่นใจดี <laughs> เฮียเพิ่นเอาผู้ใดตาบอดในมื่นตาได้ครับยังบ่ได้ก็ให้แล่นหันเด้อพี่น้องผู้ใดขาคดขางอค่อยขาซื้อชิงนิ่งครับผู้ใดเป็นโรคเก่าโรคสิบก็ให้ช่วงให้เศร้าครับพี่น้องผู้ใดบ่สมบกสมบกสบายครับพี่น้องมื้อนี้ลูกกองแกงกันว่าหากุ้งครับพี่น้องลวกก็ได้ตำก็ดีเด้อพี่น้องเด้อเอาอ้าปากกว้างๆครับยามจั่วจั่วจั่วเลือดเอียก
เอาน้ำปลาแดก
น้ำปลาแดกเทหาดหาดล้างกุ้งพี่น้อง
<chuckles> ปลาแดกอารมณ์อารมณ์ดี
อืม แล่นน้ำลำใสลิลิตนจุดแล้วก็พอเอี่ยมอากตบดากเปะยางเซ้ยพี่น้องอ่ะสายคลิปนี้ครับโชคดีความสุขครับสวัสดีครับจิ้วๆอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ย
บัก บักถั่วยายชีพก็
ก็เอาแนวนั่นละ
ยายหูก็ บ่หวานดี
เตี้ย
ไผสนจิตสนใจสั่งได้
จักแล้ว อืมพอเขาบายถือเบิ่งมาบีบบ่ในพอเอาเอาแนวเลย
คันอยู่ใกล้ แต่บ่มีเวลาเก็บ
อืมขยันบ่พอมัดเอาเลยเอาน้อยแก่ใส่น้ำพี่น้อง